เอิ่มก็มาต่อกันอีกแล้วกับในซีรีส์ Special อ๋อ อะไรเนี่ย อ๋อ โอเคครับ skip เลยเนาะ Attack เจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยว เจ็ด สาม สอง หนึ่ง เจ็ด อ๋อ อยู่ก็กดพร้อมๆกัน ฮะ What the fuck แพ้อะ ฮะกด space ดิกด space ให้ตรงสีเขียวๆอะ รู้สึกยังไงบ้างครับ นี่แรงแรงครับแรง แรงส่ง โอ้ แต่ได้ข่าวว่าเขาเป็นคาคาชิ ไม่ใช่สิเขาเป็นซาสึเกะอะ เอาไงอะ ลองเสมอ เสมออีกอะ อยู่ห้ามมองนะว่าไอ้กดอะไร เอา หนึ่งสอง อ่ะ What the fuck ไอไอไม่ได้จิ้มอยู่มั้งวะ ถ้าซาสึเกะมันจะเป็นยังไงวะ เฮ้ยแรงๆเลยแรงๆเลยอยากเห็น มันต้องเป็นท่าจิ้มทะลุสหัสวรรค์ ก็เหมยขอชนะมั้งเถอะ อยู่นี่ เซียนเป่ายิ้งฉุบนะ โอ้ สูงขึ้น สอง อ่ะ ให้ตายสิซาร่า Yes อย่างนี้สิ เอาแอคแท็กดีกว่า มันชื่นเหมือนลูกโป่งยิ่งนะ โอ้ เย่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  คาชิถึงกับหงายเลยครับ
หนึ่งสองสาม ไม่ยอมแล้วนะ
What the เฮ้ย ดูเลือดอยู่ลดมากกว่าไออีกโอ้โห เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว โอ้ยต้องเลยสู้ไอมันก็ได้ดอก
หนึ่งสอง
อยู่มองเห็นใช่ไหม โอ้ สวยงาม นิดเดียวพอ ไม่กดแล้วครับ หนึ่งสอง โอ้โห แอทแทกเดือบ เกือบ โอ้ my god มีแววชนะนะครับ โอ้โห โอ้โหไม่ใช่อ่ะ เอา ป้องกันเหรอ รอ ฮะ yes ชนะชัวร์ชนะ ไม่ ก็มารส โห กดสี่ อืม ทนอยู่อ่ะ เกือบ โอ้ใช้ได้อยู่ อ๋อหัวทิ่มหัวโนเลยอ่ะ จังหวะนี้นะครับ เอ่อ I'm so sorry โอ้ย ตายตายแน่ตายแน่
เล่นสองตา
ตาเดียวพอ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ยาวไป ยาวไป ไซโยนารา แค่นี้เหรอ ไม่มีท่าตายให้ดูเหรอ <sighs> จบข่าว บ๊ายบาย